สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิซุปบักมี่สู่พี่น้องกินค่ะพี่น้องซุปบักมี่แซ่บๆอาหารอีสานบ้านๆเนาะค่ะพี่น้องมาค่ะพี่น้องมาเฮ็ดนำกันค่ะมื้อนี้เฮ็ดแนวกินเช้าสู่กินค่ะเฮาก็มีบักมี่แล้วก็มีป่นปลาค่ะพี่น้องเฮ็ดง่ายๆเนาะค่ะ แล้วก็มีงาขั่วค่ะพี่น้อง มาค่ะพี่น้องมาเฮ็ดนำกันค่ะ ซุปบักมี่แซ่บๆเนาะค่ะ แล้วก็ใส่บักมี่ลงไปเลยค่ะพี่น้อง จากนั้นเราก็ตำค่ะ ตำให้มันละเอียดจังหน่อยเนาะค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังแรงใจให้ในเด้อพี่น้องเด้อช่วงนี้อาจจะไปยามซาจักหน่อยเนาะค่ะพี่น้องเพื่อนใหม่ที่เขามา ก็ รอจักหน่อยเด้อค่ะเดี๋ยวไปยามแน่นอนค่ะพี่น้องช่วงนี้ เจอปัญหากันทุกคนเนาะค่ะพี่น้องซับรถซับหาย <laughs> จักสิเฮ็ดจังได ใจเย็นๆเด้อค่ะพี่น้องเดี๋ยวเขาไปยามทุกคู่ทุกคนเด้อค่ะเพื่อนใหม่ แล้วก็ปรุงเครื่องเลยค่ะแล้วก็ใส่งาเนาะค่ะงาขั่วหอมๆค่ะพี่น้อง เฮ็ดง่ายๆ เฮ็ดง่ายๆเนาะค่ะพี่น้องอาหารอีสาน แล้วก็ใส่ป่นลงไปเลยค่ะ ป่นปลาดุกพี่น้องแซ่บๆหอมๆป่นปลาดุกย่าง ใส่พริกขั่วค่ะความเผ็ดตามชอบเนาะค่ะ ใส่ผงชูรสค่ะ ใส่น้ำปลาแดกค่ะ ทำให้เข้ากันค่ะพี่น้อง ซิมค่ะพี่น้อง จางแล้วค่ะเราเติม น้ำปลาจักหน่อยค่ะ แล้วก็ใส่หอมลงไปเลยค่ะ ใส่หอมลงไปเลยมีต้นหอมมีผักชีใบเลื่อยแล้วก็ผักแพรวเนาะค่ะพี่น้อง เสร็จแล้วพี่น้อง เสร็จแล้วค่ะพี่น้องซุปบักมี่แซ่บๆค่ะพี่น้องมาเด้อพี่น้องมากินซุปบักมี่นำกันค่ะบัดนี้มากินข้าวนำกันเด้อ สวัสดีค่ะพี่น้อง
ครับพี่น้อง
มาค่ะพี่น้องมากินข้าวนำกันคือเก่าค่ะพี่น้องมื้อนี้เฮามีซุปบักมี่ค่ะ ซุปบักมี่แซ่บๆพี่น้องหอมๆซุปใส่งาอันนี้ตำบักถั่วค่ะ ตำบักถั่วอันนี้ปิ้งน่องไก่พี่น้องปิ้งน่องไก่หอมๆแซ่บๆค่ะกินกับผักใบบักตูมพี่น้องซุปบักมี่ต้องกินกับใบบักตูมหอมๆค่ะ พี่น้องเคยกินบ่ค่ะมามาค่ะพี่น้องมากินนำกันค่ะบัดนี้อัน แนวกินแรกเอ้ยแนวกินเช้าค่ะพี่น้องกินข้าวเช้าค่ะ
เด้อพี่น้อง
โอ้ยพี่น้องเอ้ยมีแต่แนวแซ่บๆอาหารบ้านๆเฮาเนาะค่ะ มาเด้อพี่น้องกินกันสองคนคือเก่าค่ะพี่น้อง ก่อนอื่นฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังแรงใจในเด้อพี่น้องเด้อมาค่ะมากินนำกัน เป็นแนวแซ่บๆจะสิกินอีหยังก่อนพี่น้องเอ้ยหิวข้าวอ่ะ พอสิได้กินกับปลาไป4 โมงแล้วพี่น้อง
ไก่ย่างพี่น้อง น่องไก่
สุปหมี่พี่น้องเอ้ยน่าแซ่บ
แบบบักตูบพี่น้อง หอม
หอมพี่น้องกับ ซุปบะหมี่กับลาบเขากันเขา เป็นยาด้วยค่ะพี่น้องซุปบะหมี่ใบบักตูม เมื่อมันก็เอามาต้มน้ำกระเจี๊ยบ หอมกระเจี๊ยบค่ะ <laughs> หอมบักตูม ใบมันนี่หอมสุดยอดเลย แซ่บพี่น้อง ตำบักถั่วใส่อีปูดองโอ้ยแซ่บพี่น้องเลย
โอ้ตุตุ
โน่แซ่บ แล้วพอกับพ่อแม่กินก้อนแล้วค่ะ ไข่แกงมันสิกรอบ ไข่แกงมันสิกรอบเลยครับ
อืม ใบอ่อนอร่อยกว่า
ค่ะผมก็ ทำพวกกัน
ไก่อร่อย <coughs> แซ่บพี่น้องจ้ะ
อย่างเศร้าไหมแม่ อย่างเดี๋ยวว่าหันเนี่ยฟ้ามากิน
นุ่มพี่น้อง
เด้อพี่น้องมาคุยนำกัน พี่น้องมีครับ
บักถั่ว
มากินบ้านเฮาแล้วค่ะพี่น้องแซ่บ
ปูนง ฝนหยุดตกหลายวันแล้วพี่น้องเอ้ย แรงคือเก่า
หาพายุลูกไม้เขา
แม่ไปไหน
แซ่บพี่น้องเอ้ย พาตะกันกินทุกมื้อแล้วค่ะพี่น้องเจ้าสิไทยอีหยัง พยายามซาช่วงนี้อาจจะพยายามซาจักหน่อยเนาะค่ะพี่น้องเพื่อนใหม่ก็รอจักหน่อยเด้อค่ะ รอให้จักมือสองมือก่อนนะคะพี่น้องเดี๋ยวสิตามไปเยี่ยมไปยามเนาะค่ะ เพราะว่ามันเป็นปัญหากันทุกคนเนาะค่ะ ภาพรถ <laughs> จะหายไปไส
ไก่ยุ่ง
โอ้ยแซ่บสุดของนี่พี่น้อง
ตำถั่ว
เพื่อกับแซ่บ พี่น้องแซ่บ
อืมอร่อย อืม
หนูเลยมาขามขึ้น ครับ หนูนึ่งเลยสัน เด้อค่ะพี่น้อง ซุปบักมี่เต็มโคกอยู่พี่น้องเต็มชามเลย มากินกันเลยค่ะ แซ่บพี่น้องหอมง่ะ โอ้พี่แม่ พี่น้องแซ่บ <laughs> มาพี่น้องมาคุยน้ำกัน กินอาหารบ้านๆนี่นะคะพี่น้องมันย่อยง่าย พี่น้องอิ่มแล้วค่ะแซ่บแซ่บพี่น้อง มาตักไปกินเด้อค่ะ พี่น้องซุปบะหมี่หลายหลายค่ะขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้เด้อค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังแรงใจให้เด้อพี่น้อง คลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ